สวัสดีครับ พบกับผมภีม สวนบักกุลาเนาะครับ ช่องยูทูบภีม สวนบักกุลา เพจเฟซบุ๊กภีม สวนบักกุลาเนาะครับ บ่ได้ไลฟ์สดมาหลายหลายมื้อ น่าจะเป็นเดือนกว่าๆ ได้ละมั้งครับ บ่ได้ไลฟ์สดเลย มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาขอไลฟ์สดพบเจอกับเพื่อนๆ ผู้ติดตามช่องภีม สวนบักกุลากันเนาะครับ ในมื้อนี้ก็อยากสิมาแชร์ประสบการณ์ การเอารถยนต์เนาะครับ ข้ามไปทางประเทศลาว ซึ่งผมก็เพิ่งได้เอารถไปเป็นครั้งแรกเนาะครับ ในช่วงวันเข้าพรรษาของปี 2567 ปีนี้เป็นปีแรกเนาะครับ เป็นปีที่ 2 ในการไปถวายเทียนพรรษาที่วัดบ้านแตน เมืองมหาชัย แขวงคำม่วน ประเทศลาวเนาะครับ อย่างที่เคยลงคลิปให้เบิ่งของปีที่แล้ว ปีนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันแล้วครับว่า บ้านแตน แขวงคำม่วน เมืองมหาชัยเนี่ย เป็นที่อยู่ของประชาชนเผ่าไทโส้นะครับ ซึ่งบางส่วนก็อพยพมาอยู่ที่อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนี่หลายเนาะครับ ปีนี้ก็ได้เดินทางไปถวายเทียนพรรษาพร้อมกับแจกขนมนมเนย อาหารการกินให้กับประชาชนพี่น้องชาวบ้านแตน ก็ของบ่ได้หลายปานใดนะครับ แต่ว่าก็พอดีกับพี่น้องประชาชนที่เขามาร่วมงานที่วัดบ้านแตน ทีนี้ที่พิเศษกว่านั้นก็คือปีนี้ผมเอารถเนาะครับ เอารถยนต์กระบะสี่ประตู วีโก้ โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ สี่ประตู ยกสูงเนาะครับ พรีรันเนอร์ ข้ามไป ทีแรกก็ให้พี่สาวไปยื่น <coughs> ทำพาสปอร์ตรถเนาะครับ ที่อำเภอ ที่ขนส่งอำเภอ การไปยื่นเขาก็ใช้แค่บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนรถตัวจริงนะครับ เอ้ย บ่แม่นสำเนา ตัวจริง เล่มสมุด เล่มรถนะครับ จริงๆ หลายคนก็เคยพูดนะครับว่ารถที่บ่ได้ต่อ ที่ยังส่งงวดบ่เบิด ยังบ่แม่นชื่อเจ้าของเนี่ย เขาก็ให้ข้ามไปได้ครับ แต่ว่าเอกสารค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ยุ่งยากกว่ารถที่เป็นชื่อเฮาแล้ว ชื่อเจ้าของผู้เอาไปแล้ว ผมก็ให้พี่สาวไปเฮ็ด แต่ปรากฏว่าทำเขียนนามสกุลภาษาอังกฤษผิด ผมก็ต้องได้ไปแก้ กลับไปพอดีไปเช็คเบิ่ง โอ้ ยังโชคดีว่าเหลือวันหนึ่งเนาะครับ ไปวันศุกร์ก็เลยได้ไปแก้ กะซั้นก็สิบ่ทัน เพราะว่าวันเสาร์ขนส่งบ้านเฮามันปิด ก็แก้บ่ได้ <coughs> หลังจากแก้แล้ว ด้วยความบ่มีประสบการณ์เนาะครับ เฮาก็แก้แต่ชื่อ เฮาก็เดินทาง ตื่นเช้ามาวันเสาร์ก็เดินทางไปที่ด่าน ตม. นครพนม ไปผ่านของด่านเฮาก็บ่ได้มีปัญหาหยังครับ ทำเสียภาษี เสียค่าธรรมเนียมอิหยังต่างๆ อยู่ด่านของนครพนมแล้ว เผอิญไปตรวจเจอในส่วนของสมุดพาสปอร์ตรถยนต์น่ะ บ่ใส่เลข <coughs> คัสซีรถ หมายเลขเครื่องรถนะครับ เขาเรียกหมายเลขเครื่องรถ ก็เลยเกิดประเด็นคำถามขึ้นมาว่ามันสิผ่านได้บ่ ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยว่าเอาไปฝั่งพุ้นแล้วมันสิมีปัญหาบ่ เขาก็ให้คำตอบที่ชัดเจนบ่ได้ เขาก็มีเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเฮา ศุลกากรเฮา เขาก็บอกแค่ว่าน่าจะบ่มีปัญหาหยังเนาะครับ ไอ้เราก็วิตกกังวลอยู่ครับ ว่า <laughs> ถ้าไปมีปัญหาอยู่ฝั่งพุ้นสิเฮ็ดจั่งใดน้อ เนาะครับ แต่ว่าก็ลองเอาข้ามไป พอข้ามไปฝั่งลาวพุ้นแล้ว ตอนเนี้ยในส่วนของการ อยู่แขวงคำม่วนนะครับ ในส่วนของการเอารถข้ามเนี่ย การตรวจอิหยังรถเนี่ย เขาสิมีตู้ ATM เป็นคล้ายๆ ตู้ ATM เป็นตู้กรอก เขาจะเป็นตู้กรอกข้อมูล เพราะฉะนั้น ผมเข้าไปเฮ็ดแล้ว เผอิญว่าในตัวช่องเครื่องยนต์ หมายเลขเครื่องยนต์มันบ่มี เจ้าหน้าที่เขาก็ถามกันนะครับ เจ้าหน้าที่ของลาวว่ามันได้อยู่บ่ แต่ที่สุดผมก็เลยเปิดไอ้สมุดประจำรถอะครับ ทะเบียนรถยนต์ตัวจริงอะ สมุดทะเบียนรถยนต์ตัวจริง เบิ่งในอันนั้นให้เขากรอก ก็เลยผ่าน ก็เลยบ่มีปัญหาครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ เนาะครับ ใครที่อยากเอารถไปข้ามไปฝั่งลาว หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศต่างๆ เนี่ย ในสมุดรถยนต์ พาสปอร์ตรถยนต์ของเฮานี่ นอกจากจะมีชื่อภาษาไทย ชื่อนามสกุลภาษาไทย ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ ต้องตรงกันกับบัตรประชาชน ต้องถูกต้องกับพาสปอร์ตที่เฮายื่นนะครับ บ่ถูกต้องก็ต้องไปแก้ไข นอกจากนั้นก็จะต้องมีหมายเลขเครื่อง รายละเอียดของรถยนต์ทั้งหมดนะครับ ที่ในอันนี้ต้องกรอกให้หมด อันนี้ผมก็เข้าใจว่า พอผมไปทำที่ขนส่งอำเภอ น้องเขา ขนส่งอำเภอพังโคนของผมเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาอาจจะบ่ค่อยได้เฮ็ดพาสปอร์ตรถข้ามไปต่างประเทศเนาะครับ เพราะว่าบ่แม่นเขตจังหวัดชายแดน มันก็เลยบ่ฮู้ว่ามันจะต้องกรอกเบิดบ่ หรือว่าเขามีความผิดพลาดหยังก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับ ซึ่งพาสปอร์ตตัวนี้มันก็สิได้ใช้ได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ใช้ได้ปีเดียว ซึ่งหลังจากมันมีปัญหาตรงจุดนั้น เขาก็แนะนำว่าเที่ยวหน้าถ้าจะเอาเข้าก็ขอให้ทำใหม่ แม่นถ้ายังบ่ทันได้ครบปี บ่ได้ไปเฮ็ดใหม่นะครับ ก็ต้องมา ให้มาทำพาสปอร์ตใหม่ แล้วก็ให้เขา พาสปอร์ตรถยนต์ใหม่ แล้วก็ให้เขาใส่ข้อมูลในเครื่องให้มันเต็มนะครับ สรุปนั่นก็คือว่า พาสปอร์ตรถนั่น มีความสำคัญต้องตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน จั่งสิสามารถเอาข้ามไปได้ จะได้บ่มีปัญหา ซึ่งขนส่งเขาจะให้พาสปอร์ต แล้วก็เป็นแผ่นสติกเกอร์สองแผ่นเนาะครับ ตัว T ใหญ่ๆ แล้วก็มีวงกลม ลอกติดหน้าหลังรถ ด้านหน้า กระจกด้านหน้ารถ แล้วก็ด้านหลังของรถ เวลาเราข้ามไปประเทศลาว และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหากัน ซึ่งหลายๆ คนก็มีลงข่าวเรื่องถูกกองหลอนจับก็มี จั่งซี้ก็มี หรือว่าถูกตำรวจจับก็มี คือกรณีถ้าเราไปหลายวันเนี่ยครับ ควรจะซื้อประกัน ประกันภาคสมัครใจ เขาคิดอยู่ประมาณมื้อละ 150 บาท หรือ 200 บาทนี่แหละครับ คิดเป็นเงินไทย ในการซื้อประกันคุ้มครอง เวลาเราเอารถไปหลายๆ มื้อ เพราะว่าถ้าไปเกิดอุบัติเหตุที่โน่น ประกันอิหยังเขาก็ มันก็สิช่วยปัญหาเราได้หลายพอสมควรอยู่ แต่ช่วงผมไปมื้อสองมื้อก็เลยไปหาซื้อที่บริษัทที่อยู่ด่าน ตม. ของลาวอะ แต่ว่าบ่าย 2 เขาเลิกแล้วครับ ก็เลยบ่ได้ไปซื้อที่ไอ้ปั๊ม ปตท. เขาก็บอกว่าเขาขายเป็นรายเดือน เขาบ่ได้ขายเป็นรายวันเนาะครับ ก็เลยบ่ได้ซื้อ <coughs> อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะนำประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ ผู้ติดตามช่องภีม สวนบักกุลาเนาะครับ สำหรับในการตรวจผ่านแดนก็บ่ได้มีหยังหลายของนครพนมนี่ เฮาก็เอาพาสปอร์ตคนกับพาสปอร์ตรถยื่นให้เขา เขาแต้ม เขาตรวจ เขาประทับตา แล้วก็ไปจ่ายภาษี จ่ายค่าธรรมเนียม ผมก็จำบ่ได้แล้วว่า แต่ว่าถึงรวมกันแล้ว 100 200 กว่าบาท บ่ได้หลาย ภาษี เอ้ย ค่าธรรมเนียมบ่ได้แพงเนาะครับ ทางฝั่งลาวก็คือกันครับ อย่างที่ผมบอก เฮาจะต้องไปกรอก หรือไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เขาที่อยู่ในตู้ที่เป็นตู้กรอกข้อมูลนั่นก่อน ก่อนที่มายื่นสแตมป์ เสียภาษี เสียค่าธรรมเนียม เอารถเข้าอิหยังนี่ครับ เข้าไป แต่ว่ามันบ่ค่อยรันตู้ 1 2 3 4 5 6 แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงก็บ่ได้ 1 2 3 ไปตามสเต็ปปานใดครับ ก็เอาไปเที่ยวนี่ก็ยังงงๆ อยู่ <laughs> ยังจำบ่ได้ปานใดว่าจะต้องเดินจากจุดใดไปจุดใดเนาะครับ แต่ของ ของนครพนมช่วงมื้อพวกผมไปเองก็มีนักท่องเที่ยวไทยข้ามไปหลายอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาพอสมควรอยู่เนาะครับ อันนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์หนึ่งในการเอารถออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก ก็นำมาเว้า มากล่าว มาเล่าสู่เพื่อนๆ เนาะครับ ผู้ติดตามช่องภีม สวนบักกุลาในมื้อนี้ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดมาเป็นเวลา 13 นาทีเนาะครับ บ่อยากให้เสียเวลาหลายก็ขออนุญาตจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกันไลฟ์สดได้ในครั้งต่อไป ก็ยังบ่ฮู้ดอกครับว่าสิไลฟ์สดอีกมื้อใดเนาะครับ แต่วันปกติจันทร์ถึงศุกร์นี่น่าสิไลฟ์ยากดอกครับ ทำงาน ไปทำงานแล้วก็ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ก็เดินทางออกต่างจังหวัด การลงคลิปลงอันนี้ก็บ่ค่อยได้ลงหลายปานใด แต่ก็พยายามลงเนาะครับ สุดท้ายก็ฝากขอบคุณผู้ที่เข้าชมไลฟ์สด หรือผู้ที่ติดตาม รวมทั้งที่เข้าเบิ่งในภายหลังเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆ ช่องภีม สวนบักกุลาด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ